บ่ได้กินโดนเลยได้เมนูอันแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
น้ำอ่ะ
ขอน้ำหน่อยเถอะ อันมื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กนะครับพี่น้อง แกงขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังงัวพี่น้อง ใส่หนังงัวหลายหลาย เห็นบ่ในอัญญะสินอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้อาหารอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง ข้อยมักกินอาหารแบบว่า อันบ้านๆเฮา ผักขี้เหล็กไปเก็บเอากลางสวน หลังป่าพุ่นนะพี่น้อง <laughs> หลังสวนกลางป่าพุ่น ไปเก็บเอาแต่ยอดๆมัน แล้วมาต้ม ต้มสามน้ำพี่น้อง
แล้วหนังงัวที่ไหน นอกจากแขนหมูอ้วนอ่ะ
หนังงัว ฮะ <laughs> อย่าหาว่าเจ้าของปานนั้นหมู่บ้าน <laughs> หนังงัวอัน มีคนเอามาฝากพี่น้อง บ่ได้ซื้อดอก มากินแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง นี่ ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ แซ่บ มันจะเหลือความขม นิดๆหน่อยๆพี่น้อง ขมอำลำแบบนิดๆหน่อยๆ ขมแซ่บเลยล่ะ ใส่น้ำยานางข้นๆ ต้มสามน้ำ แล้วก็ตำ ตำแบบนี้พี่น้อง สมัยตอนเด็กน้อยพ่อเคยแกงให้กิน กินจังซี่แหละ ตำเอา แซ่บ ซิมหนังงัวกัน หนังงัวเด้งดึงเด้งดึงดีมากมากเลย ใส่ผักอีตู่ หอมๆเลยพี่น้อง หนังงัว บ่ได้กินโดนเลยได้เมนูอันแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวเนี่ย เมนูข้าวเหนียวบ่ติดเด้อ <laughs> แบบ ข่าอ่อนข่อยไปใส่ ข่อยคือใส่ข่าอ่อนอยู่ ยุง หมูอ้วนบ่ได้กินนำเลยพี่น้อง เมนูนี้หมูอ้วนกินนำเป็น บ่เป็นอีหลี แซ่บ เอ้อ ยุง กัดหน้าผากพร้อม บ้านอยู่กลางสวนจังซี่ล่ะพี่น้อง ยุงหลาย แฮงฝนตกแฮงยุงออกมาหลาย มันได้กลิ่นอายคนน่ะ หนังงัวแบบหลายกว่าผักขี้เหล็กข่อย แซ่บคัก ยุง หาหนังที่บอกว่าป้อน ยำได้ดิเปีย ไม่หลายคักแท้ยุ่งก็ได้ ถือซะว่าเป็นลูกโดดก็แล้วกันนะ หาขี้เหล็กกับพ่อ <laughs> ตั้งแต่อันหนังวัว คนกินอยู่กับมาตอมกันนะยุ่งก็ได้ ตะไคร้ โอ้ยเมนูแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตักผักขี้เหล็กมาหน่อยปวด แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ยุ่ง อยากให้หมูเจ้าได้มากินน้ำ แซ่บ แต่ว่าคลิปนี้มีคำว่าแซ่บจากคำแล้ว แซ่บคักแซ่บ จากคำนะ แซ่บอยู่ไหม งานแซ่บอีกแล้ว หาจับ เห็นบ่ยุงนี่ กินอยู่มันยังมากัดนี่ หนังใด ข้าวเหนียวก็ติดมือ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอันแซ่บๆ ยั่วน้ำลายหมู่เจ้าส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บางคลิปหมู่อ้วนก็มากินนำ เพราะว่าเป็นเมนูที่หมู่อ้วนกินได้ บางคลิปข้อยก็มากินผู้เดียว ว่าเป็นเมนูอีสานบ้านเฮา ข้อยมักเมนูอีสานบ้านเฮา ก็อยากให้หมู่เจ้าเห็นว่าอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ นัมเบอร์วันแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไปแล้วครับ กราบขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ซอยผู้ใหญ่บ้าน อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ